ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเมาเซอร์นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเซตค่านะครับผม เกม GTA V ที่เขา stream ใน TikTok ครับผมที่ว่าส่ง รถนะครับผมส่งของขวัญแล้วก็รถลงตกลงมาหรือของขวัญแล้วเป็นงูเป็นอย่างนี้ครับผมแต่วันนี้ผมจะมาสอนแค่ในตัวฟรีนะครับผมว่าตอนนี้ตัวฟรีเหมือนจะให้แค่ช่องเดียวหรือ2ช่องนี่แหละผมจำไม่ได้โอเคผมจะมาสอนง่ายๆกันเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกครับผม เราเข้ามาที่เว็บ Give Me Light นะครับผมทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมนะตอนนี้ผมทำการสมัครเรียบร้อยแล้วผมก็จะเข้าสู่ระบบนะครับผม โอเคเมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับผมอันดับแรก เซตนะครับ TikTok Name เซตตัวนี้นะครับผมนะ เซตตัวนี้เราไปเอาจากไหนครับนี่ครับ เอามาจากชื่อ TikTok ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ปั๊บเข้าไปครับผม แล้วก็ทำการก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ พอวางตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำการกด ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ set name ถ้ากด set name แล้วขึ้น success ข้างล่างแต่ตอนนี้ผมล็อกอินไปแล้ว ผมไม่ได้อยากกดนะ โอเคเมื่อเราทำการกดเสร็จแล้วเรามาที่บล็อกไลน์นะครับผม บล็อกไลน์ข้างบนตรงนี้ มาที่บล็อกไลน์เสร็จทำการดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ทำการแตกไฟล์ออกมาครับผมแบบนี้นะครับตัวนี้นะ แตกไฟล์ออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้ว ให้เรามาที่เว็บเหมือนเดิมครับผม มาที่เซตค่า GTA 5 โหมดนะครับกดเข้าไป กดเข้าไปตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ผมไม่แน่ใจตัวนี้ผมยังไม่ได้เติม VIP นะครับตัวนี้ น่าจะดีโอเคแต่วันนี้ผมจะมาสอนแค่ตัวนี้นะKing of the Hill ฟรีตัวนี้เป็นฟรีแต่ฟรีก็ฟรีเกินครับผม ฟรีจริงโอเคตอนนี้เรามาเซตค่าครับผม ตัวนี้จะเป็น GTA 5 โค้ดนะครับผม คอร์ดนะครับ5คอร์ดนะครับ global setting นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น enable light ครับผมคือ light ต่างๆนั่นเองครับผมคือคนเขากดไลค์แล้วก็รถก็จะตกมานะครับผมตรงนี้เราจะเลือกเป็น prop กับ Voucher ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็น Voucher ดีกว่าเป็นรถนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นชื่อรถ นะครับผมข้างล่างก็จะเป็นจำนวน รถชื่อรถเราเอามาจากไหนครับผม ชื่อรถเอามาจากไหน เปิดแท็บขึ้นมาครับผมพิมพ์เข้าไปเลย GTA Has ครับผม พอกดเข้าไปที่ GTA Has แล้วมาที่ Car กด show all car ครับผม ตัวนี้ครับผมมันจะเป็นชื่อรถตัวเนี้ย เสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้ ก็มาใส่แล้วก็จำนวน พอก็มาใส่เสร็จเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ ตัวนี้เป็น Event Setting อันนี้ผม ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ add แต่เลื่อนลงมาที่ Sweep Voucher ครับผมนะ Sweep Voucher อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เรามา add ตรงแต่ก่อนมันไม่มีนะ เราต้อง add voucher ก่อน add ปุ๊บ แต่ตัวนี้มันต้องเป็น VIP ถึงจะ add ได้ โอเคครับผม พอ add ขึ้นมาแล้วก็เอาชื่อรถมาใส่ ส่วนผมจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโค้ด ID ของขวัญ ส่วนโค้ด ID ของขวัญเราเอามาจากไหนครับผม เรามาที่ set เนี่ยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เรามาที่ gift rate ครับผม เปิด gift rate ลงมาปุ๊บ เราต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะ มันจะให้ใส่ชื่อปุ๊บตรงนี้ username เราไม่ต้องใส่ของเราก็ได้ เราไม่ต้องใส่ของเรา เอาของคนอื่นมาใส่ก็ได้ครับผม แล้วก็กดเช็ค เช็คปุ๊บ กดเช็คเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาที่ gift rate อีกทีหนึ่ง แล้วกด open new gift สักพักมันจะขึ้นมา เราก็จะเอา ID ตรงนี้ไปใส่ ตรงนี้นะครับผม ใส่ตรงนี้นะตรงนี้ แล้วจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเขาส่งตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้จะลงมาเท่าไหร่ 20โอเค ลงมา 20 ทีนี้ผมใส่ตัวเดียวกัน ผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน ปั๊บ มาใส่ตรงนี้นะ เข้าไป เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเรากดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็กด generate ครับผม ปึ๊บมันก็จะมีโทเค็นมาครับผม ตรงนี้โทเค็นเสร็จแล้วเราต้องการกด Ctrl A คุมเสร็จกันนั้นกด Ctrl A แล้วกดคลิกขวาก๊อปมาครับผม ก๊อปมาเสร็จ ออกหน้าจอมาครับผม เข้าที่ Keep My Life ครับผม เมื่อเรามาหน้านี้นะครับผม แล้วก็เข้ามาหน้านี้เสร็จ แล้วกด พิมพ์ตามผมเลยนะ gta -install install เว้นวรรค port th ครับผม gta install port นะครับผม แล้วก็กด enter มันจะทำการดาวน์โหลดนะครับผม และถ้าคนที่ลงใหม่อ่ะ มันจะถามหาครับผมไฟล์เกม หรือโฟลเดอร์เกมนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้ว่าโฟลเดอร์เกมอยู่ตรงไหนเรากดเข้าไปครับผม คลิกขวาที่ไอ้คลิก ที่ Steam เรา เสร็จไปที่เกม แล้วก็มาที่ setting ตรงเกมตรงนี้ ไปที่คุณสมบัติ แล้วก็ไฟล์ที่ติดตั้ง แล้วกดเปิดหา โอเค มันก็จะอยู่เนี่ยนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก๊อปตรงนี้ไปใส่เลยครับผม แล้วก็ทำการกดเปิด พอกดเปิดเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ในหน้านี้ครับผม เพื่อมันจะมาถามหา plugin ก็คือตัวนี้ครับผมนะ ที่เราไปเซตค่ามาเมื่อกี้ เซตค่าเมื่อกี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ gta-token เว้นวรรค koth เหมือนเดิมครับ แล้วก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่ง แล้วกดคลิกขวาเพื่อวาง ตรงนี้ครับผม คลิกขวาเพื่อวางเสร็จ เราก็ทำการกด enter ปั๊บ เสร็จจะอยู่หน้านี้ แต่บางคนไม่ใช่หน้านี้นะ ของผมมันจะอยู่หน้านี้นะ พอเรากดหน้านี้เสร็จเราย่อลงไป เราเข้าเกมเลยครับ โอเค เราเปิดเกมขึ้นมาเลย เราเปิดเกมขึ้นมาได้แล้วนะครับผม เราก็จะอยู่หน้านี้ครับผม แต่ทีเนี้ยเรามาที่ตัวนี้เหมือนเดิม มาที่ GTA v c o d G start พิมพ์ผิดครับ G start ขีด G start ปักพอร์ต th แค่นี้ครับผม เสร็จแล้วเราทำการกดเปิด live stream เลยครับ ปั๊บ เรากด live stream เรา live stream เสร็จ เราก็เอาลง นี่เราเอาลงเสร็จแล้ว เรามาที่เกมครับผม กดที่ Story Mode อย่างเดียวเลยนะครับ ต้องกดที่ Story Mode อย่างเดียวเลย กดเข้าไป แล้วมาที่พอร์ตเหมือนเดิมตรงนี้ครับผมทำการกด Enter เลยปั๊บ มันจะทำการลิงก์ครับผมปุ๊บปุ๊บเนี่ยตัวนี้คือลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ complete นะครับเพราะแล้วก็เป็น user ก็จะเป็นชื่อ TikTok เรานะครับ อันนี้คือถูกครับ complete คือที่คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับโอเคโอเคครับผม เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาอยู่หน้านี้นะ แต่ทีเนี้ยถ้ามันยังไม่ไปใช่ไหมเรากด H ครับผมปั๊บพอกด H แล้วมันจะมาอยู่หน้านี้เลยครับ ก็คือหน้าที่จะส่งของขวัญส่งอะไรมา ถ้าเราส่งของมาก็จะลงมาเลยครับผม
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch.
โอเค
Get over here so I can give you the new repo list.
เสร็จแล้วนะ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม
All right, dog. I'll be around when I
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้